คนทำไม่ได้เต็มใจทำหรอกทำเพราะอะไรรู้ไหมเอาให้มันแล้วๆไปงั้นแหละเสียบเต็มที่ก็ยี่สิบบาทเขาไม่ได้ตั้งใจทำเลยเพราะในใจลึกๆเขาถูกเบียดเบียนถ้าเป็นโยมก็จะพูดจา นะหวานล้อมพูดกันแน่กันแน่เอาของเขาไม่มีความละอายใจมีแต่ความอยากได้นั่นแหละคือผู้ไม่มีศีลไม่มีความละอายนะคนที่มีความละอายเนี่ยอู้ยากที่จะเอ่ยปากขอใครเป็นแต่ว่าถ้าเป็นพระนะ โยมนั้น จะตั้งใจไว้เขาเรียกว่าภาวนาไว้ครูบา ท่านอาจารย์มีอะไรให้ดิฉันช่วยมีอะไรให้ให้หนูช่วยมีอะไรให้ผมช่วยที่ผมสามารถช่วยได้โปรดบอกผมอันนี้แหละนะพระท่านจะจะเอ่ยปากได้ จะขอได้เพราะโยมนั้นตั้งเจตนาไว้แล้วตั้งใจไว้ว่าจะจะช่วยดูแลนะไม่เบียดเบียนเขาจะเต็มใจให้จะเต็มใจให้มากเลยจะเอาอะไรสักอย่างหนึ่งนี่นะแค่บอกโอ้ไม้กวาดไม่มี วิ่งหัวชนกันเลยไม่ได้ซื้อแต่ไม้กวาดมันไปซื้ออะไรเครื่องดูดฝุ่นตู้เย็นโซฟาเราบอกไปซื้อไม้กวาดกับปุ้งกีเฉยๆนะดูศรัทธาคนเห็นไหม ไม่ได้เบียดเบียนไม่ได้ไปอยากได้ของเขาเลยเขาเราเต็มใจจะให้เห็นไหมกลับมาอีกทีหนึ่งทั้งตู้เย็นทั้งโซฟาทั้งเครื่องดูดฝุ่นเครื่องซักผ้าก็มา อุ้ยสารพัด เราบอกโอ้โหมันซื้ออะไรมานักหนา เนี่ยเขาเต็มใจให้เลย ใจเขาก็ฟูไงเพราะเขาอิ่มในในสิ่งที่เขาได้ทาน มันต่างจากการให้ อีกประเภทหนึ่งใจใจฝ่อใจเหี่ยวเพราะถูกเบียดเบียนในการให้ นะให้โดยเพราะมันแล้วแล้วไป นี่ความละอายเนี่ยจะเป็นเครื่องวัดศีลนะฟังให้ดีนะ